สวัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเกิดการเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ คนที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ สวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ เรามาเริ่มจากการงานก่อนเลยแล้วกันนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การงานนะคะจะเป็นอย่างไรชาวราศีตุลนะคะไพ่ ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกการงานมีเรื่องจุกจิกว้าวุ่นใจสักหน่อยในช่วงนี้นะคะ การเงินการบัญชีการบุคคลนะคะ ฝ่ายบุคคลหรือว่าคนรอบข้างก็ระมัดระวังนะคะ เรื่องมันจุกจิกเนาะว้าวุ่นใจนะคะ แต่คุณเป็นคนขยันนะ ขยันทำงานตื่นแต่เช้า แล้วก็ขอให้ตื่นแต่เช้าด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวสาย เออไพ่ใบที่สองราหู โอ้โห ไม่ธรรมดานะราหูเนี่ย มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอุปสรรคการขึ้นสุดลงสุดนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมาสนงานอะไรที่เกี่ยวกับการออกสื่อการออนไลน์ การ พลังจิตวิญญาณ การเป็นหมอดูอะไรกลางคืน การแบบพลังจิตอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ใครอยากมีการเปลี่ยนแปลงก็ลองดูเนาะ มาเป็นคนใส่เทา <laughs> ไพ่ใบที่สามนะคะ ภาวะของความคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลความเครียดนะคะ บางบางครั้งบางอย่างนะคะ ถ้าทำอะไรไม่ได้ว้าวุ่นใจก็วางมันลงนะคะ มานั่งสมาธิสร้างบารมีบุญนะคะ อุปสรรคปัญหาจะได้น้อยลงหรือว่าไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย อะไรทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็วางมันลงนะคะ อืม มันมีภาวะของความแบบว้าวุ่นใจเครียดวิตกกังวลอุปสรรคเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ กับหน้าที่การงานเนาะไพ่ใต้สำรับพระนารายณ์ทรงสุบรรณแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะมีภาวะของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บารมีบุญนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนนะคะ การเดินทาง การต่างประเทศ การราชการโดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ เอกสารทางราชการ หรืออะไรที่เกี่ยวกับการบัญชีฝ่ายบุคคลอะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของการเซ็นสัญญานะคะ ใครที่อยู่ในส่วนของการเซ็นสัญญาหรือว่ามีบริษัทข้ามชาติหรือว่ามีหุ้นส่วนก็ระมัดระวังเนาะขอให้มีเหตุผลตกลงกันด้วยเหตุและผลและความและด้วยความเป็นกลางนะคะเออคือถ้าใครมีมีมีหุ้นส่วนหรือว่ากำลังเซ็นสัญญาเนี่ยจริงๆมันมีเกณฑ์ที่จะไปด้วยกันได้นะคะแต่ก็ขอให้ระมัดระวังสุขุมรอบคอบในทุกๆเอกสารแล้วก็ขอให้รอบคอบนะคะเพราะรู้สึกว่าถ้าคุณไม่รอบคอบเนี่ยมันจะตกเป็นการ โดนเอารัดเอาเปรียบได้ อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินนะคะเอ่อนิดนึงใครรองานอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะได้งานด้วยนะคะ แต่คุณจะมีภาวะของความคิดมากคิดเยอะนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าคุณชอบงานไหมงานนั้นไหมหรือว่างานนั้นมัน มันเหมาะกับคุณหรือเปล่าอะไร คือมันลักษณะว่ามันจะมีเกณฑ์จะได้งานอะแต่ทำไมคุณคิดเยอะคิดมากก็ไม่รู้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามัน มัน มันไม่ใช่ หรือเงินมันน้อย หรือ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะลองวางมันลงแล้วลองทำดูอาจจะดีก็ได้นะคะ เออ อ่ะ ทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุล การเงินจะเป็นอย่างไร ขอครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยชาวราศีตุล การเงิน เอ้ย เออใช่เนาะ การเงิน การเงินเทพเสาร์นะคะ มีความเครียดวิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำนะคะ มีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์เนาะ ระมัดระวังเนาะ ไพ่ใบที่สองพระแม่คงคา มีเงินก็ทุกข์เพราะอะไร เพราะคุณอาจจะเทน้ำออกก็ได้ เทเงินออก ให้คนนั้นคนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ ไพ่พระแม่คงคา เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ไม่ขาดสาย แต่คุณมีภาวะใจดีมันก็ไหลออกได้ อันนี้ระวัง ใจดีได้แต่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่มหาอุดพระศิวะนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงินนะคะ แต่เงินคุณยังไม่ค่อยเสถียรในช่วงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเข้าออกอย่างว่องไวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ไตร่ตรองและคิดให้รอบคอบก่อนใช้เงินหรือว่าก่อนให้ใครยืมเงินนะคะ มันมีภาวะของความแบบไม่เสถียร มีเงินเข้าเงินออกแบบรวดเร็วนะคะ เงินเก็บอาจจะแบบค่อนข้างยากในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับพระสุรินทร์ราหูเวลามีเงินก็เก็บเป็นความลับนิดนึงเนาะ คนรอบข้างหรือเขาเรียกเอาง่ายๆเลยนะ เจ้ากรรมนายเวรมันมาในหลายรูปแบบเนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็เก็บเป็นความลับนะคะ เวลามีเงิน ไม่งั้นก็จะเครียดว้าวุ่นใจได้ มีเงินมันก็ทุกข์ได้ เพราะมีแต่คนจะเข้ามาเอาเงินคุณก็เป็นไปได้นะคะ เงินมันไม่ค่อยเสถียรเนาะ แต่มันก็มีเกณฑ์นะคะ เงินอะไรจากออนไลน์หรือเงินแปลกๆ เงินเสน่หามันก็มีมาได้นะคะอาสาธุนะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งก็ เออค่อนข้างยากในการที่จะมีโชคนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ความรักคุณสดชื่น ดั่งสีเสื้อของแม่หมอนะคะ ความรักปักแรกเป็นอย่างไร พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ความรักแบบมีเงื่อนไข เออ ใครมีคู่เนี่ยอาจจะต้องแบบมีข้อตกลงกันดีๆสักหน่อยนะคะ อยู่กันแบบยอมยอมรับ เอ่อข้อตกลงของกันและกันแล้วจะดีนะคะ ไพ่พระอาทิตย์คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความรักที่สดใสถึงแม้จะมีข้อตกลงแต่มันสดใส สดใส ฟ้าหลังฝน พระอาทิตย์สอดส่องแบบสวยงามมากนะคะ ไพ่สุดท้ายนะคะ พระทักษะแพะรับบาป ไพ่ใบนี้มันมาด้วยบารมีบุญนะคะ มีใครหลายๆคนนะคะ เขาเป็นคู่คุณถึงแม้มันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับข้อตกลง แต่ว่าเป็นเกณฑ์ที่เป็นคู่กันนะคะ เป็นคู่จากอดีตชาติ เป็นคู่ที่มีคำมั่นสัญญาต่อกันก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้อตกลงหรือการมีชีวิตความสัมพันธ์ที่สดใส มันมาด้วยตัวคุณเองที่ต้องผลักดัน หรือว่าจัดการนะคะ เออ ช่วงนี้นะคะเรามาระวังนิดนึงเนาะมันมีภาวะของเอ่อรักข้างเดียวรักฝ่ายเดียวรักทางไกลรักออนไลน์หรือว่ามันจะมีระยะห่างของช่วงระยะเวลาหนึ่งของคุณกับคนรักนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอรักทางไกลรักออนไลน์รักที่แตกต่างนะคะเช่นอายุที่แตกต่างกันนะคะ เชื้อชาติที่แตกต่างกันหรืออยู่คนละที่คนละถิ่นมันก็เลยกลายเป็นว่ามีข้อตกลงนะคะสดใสความรักที่เป็นคู่กันจากอดีตชาติก็จริงแต่ว่ามันเป็น มันมีอะไรที่เกี่ยวกับความแตกต่างเข้ามาขั้นกลางนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีความตกลงฉันจะไปหาเธอหรือเธอมาหาฉันหรือคุยกันอย่างไรนะคะแต่มันมีความสดใสแน่นอนนะคะอ่ะก็ขอให้คุณ ยึดมั่นถือมั่นในความดีแล้วก็รักตัวเองเป็นดีที่สุดไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ ข้อตกลงใดก็ขอให้คุณได้เปรียบละกัน <laughs> เอ๊ยยังไงเนี่ยทำไมความรักถึงคิดได้เปรียบเสียเปรียบเลยเนี่ย อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะชาวราศีตุล พิเศษนะคะเดือนแห่งความรักนะคะจะเปิดเพิ่มให้อีกหนึ่งใบไพ่อยากบอกอะไรนะคะอ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะพิเศษนะเดือนแห่งความรักนะคะหนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะคะครูบาอาจารย์ไพ่อยากบอกอะไร ชาวราศีตุลเกี่ยวกับความรักในปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นะคะไพ่หล่นลงมาเองนะ โอ้ย <laughs> ขอ ติ้ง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 บอกแล้วว่าความรักถึงแม้จะมีข้อตกลงแต่มันสดใส สว่างไสวเหลือเกินไพ่แต่งงานนะคะ ในใครหลายๆคนชาวราศีกุมเอ่อชาวราศีตุลนะคะในปักแรกเดือนมกราคมนะคะสมกับเดือนแห่งความรักจริงๆโลกเป็นสีชมพูนะคะสดใส ดั่งไพ่พระอาทิตย์ที่แม่หมอบอกนะคะเกณฑ์แต่งงานการเกณฑ์การเฉลิมฉลองเกณฑ์การมั่นหมายเกณฑ์การสละโสดมาแน่นอนก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสมหวังมีโลกเป็นสีชมพูในเดือนกุมภาพันธ์ปักแรกนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ